วันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 407 หลวงพี่อยู่ที่วัดดอนศรีสะอาด อำเภอเชียงดาวจังหวัด เชียงใหม่ วันนี้ก็ได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่ 65 66 67 นะซึ่งเป็นเรื่องราวของ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะถึงการไม่ติด ความยึดมั่นถือมั่นก็ประดุจการถอนลูกศรนะออกจากตัวเรานะการอยู่ในความไม่ประมาท นะเพื่อหวังข้ามวัฏสงสารคือไม่หวังในโลกนี้แล้วก็ใน โลกหน้าคือไม่ต้องเกิดอีกแล้ว แล้วก็ในเรื่องราวที่พระองค์ทรงห่วงในเรื่องของความวิวาทในหมู่คณะ นะว่า พุทธบริษัทนั้นเนี่ยพึง ไม่วิวาทในหมู่คณะนะ เพราะว่าเมื่อมีการวิวาทนะ แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมาถึง 2,000 กว่าปีมาจนในปัจจุบันเนี่ย การวิวาทกันเนี่ยมันก็ย่อมเกิดความยินดียินร้ายเกิดขึ้น เช่นเดียวกับในศาลว่าผู้ชนะคดีก็เกิดความยินดี ผู้ที่แพ้คดีก็เกิดความยินร้ายเพราะนั้นความยินดียินร้ายมันก็ย่อมเกิดขึ้นเพราะนั้นผู้ที่เห็นถึงโทษภัยของการทะเลาะวิวาทเนี่ยก็พึงที่จะงดเว้นนะการทะเลาะวิวาทนั้น นะในหมู่การทะเลาะวิวาทจะไม่มีการสรรเสริญกันหรอกนะเพราะว่ามันมีการขัดแย้งกันแล้วมันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วนั้นก็ขอให้เรานั้นเนี่ยได้ พยายามที่จะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทนะพึงมีเมตตาต่อกันถ้ามีเมตตาต่อกัน มันอะไรมันก็งดงาม ก็เปลี่ยนไปด้วย ความรักทั้งหลายนะเพราะว่า เราเกิดมานะก็เพื่อที่จะสร้างความสุขให้แก่คนอื่นมีพลังแห่งความรักความเมตตาเพราะพลังแห่งความรักความเมตตานี่แหละมันจะเติมเต็มชีวิต ของเรา นะซึ่งความรักความเมตตามันก็เกิดจากภายในใจของเราที่จะพยายามบ่มเพาะ พุทธเกษตรนี้ให้มีความเบิกบานนะมีความ เพราะถ้าหากว่าเรามีความรักความเมตตาเนี่ยจิตแห่งพุทธะมันก็จะเกิดในใจเราของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่เราจะมี จิตตระหนักรู้นะระลึกรู้ถึงสภาวะภายใน จิตใจของเรานะที่เปี่ยมไปด้วย ความเมตตากรุณาและความเมตตากรุณานี้นี่ก็จะนำมาซึ่งความสุขเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตด้วยความรักความเมตตาเนี่ยมันเป็นความประเสริฐของชีวิตเพราะ พลังแห่งความรักความเมตตานั้นเนี่ยเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ นะของชีวิต เมื่อเรามีความรักความเมตตาความขัดแย้งมันก็จะไม่เกิดขึ้น ความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะไม่มีความไม่ประมาทมันก็จะเกิดขึ้น ความ สมานสามัคคีมันก็ย่อมมีขึ้นในพระไตรปิฎกเล่มที่65เล่มนี้ที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ว่าผู้กำหนดรู้สัญญาแล้วไม่เข้าไปติดในความยึดถือทั้งหลายคือไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นผู้ถอนลูกศรเสียแล้วเป็นผู้ไม่ประมาทประพฤติอยู่ ย่อมไม่หวังในโลกนี้และโลกหน้าก็เพื่อความหลุดพ้น นะหรือการไม่ทะเลาะวิวาทนะ เพื่อความสมานสามัคคีก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ที่เป็นคำตรัสของพระพุทธองค์ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า บุคคล ความวิวาทกันเหล่านี้เกิดขึ้นในหมู่คณะความยินดีและความยินร้ายย่อมมีในการวิวาทเหล่านั้นนะ บุคคลเห็นโทษ นี้แล้วเนี่ยพึงงดเว้นถ้อยคำขัดแย้งกัน นะคือพยายามที่จะเว้นการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งกัน เพราะว่าประโยชน์อื่นจากการได้รับความสรรเสริญนินทาได้รับความสรรเสริญเนี่ยมันไม่มีหรอกในหมู่ผู้ขัดแย้ง เพราะฉะนั้นความสมัครสมานสามัคคีความมีเมตตาความมี พลังแห่งความรักความเมตตาต่อกันนะเพราะว่า ชีวิตทุกชีวิตก็มีความเกี่ยวเนื่อง เกี่ยวโยงกันนะมีความสัมพันธ์กัน นะทั้งธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะที่เราพึงจะได้ ลงมือกระทำที่จะสร้างจิตสำนึกของเราให้เป็นผู้ที่มีความรักความเมตตามีความผ่อนปลนต่อ ผู้อื่นนะ มีสติดูลมหายใจของตัวเราเองนะสิ่งเหล่านี้มันเป็น ความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่นะที่เรา พึงจะได้เห็นถึงความสำคัญ อันนี้ ส่วนในพระไตรปิฎกเล่มที่66ก็จะเป็นในเรื่องราวของความรู้ยิ่งในคุณธรรมความไม่แข็งกระด้าง นะซึ่งความไม่แข็งกระด้างเนี่ยมันก็ ทำให้เกิดความอ่อนน้อมถ่อมตนนะก็เป็นความดีงามของชีวิตแต่ในคราใดที่เราทำความดีแล้ว ความดีไม่ตอบสนองเราทันทีทันควันเนี่ยก็เราให้เราได้คิดซะว่ามันเป็นกรรม นะเพราะว่าทุกข์นะมันก็เกิดมาจากกรรมเป็นปัจจัยนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นความเป็นสิริมงคลแห่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ที่ได้ทรงตรัสถึงความไม่ทะเลาะวิวาทก็ดีความไม่โกรธก็ดีความไม่สะดุ้ง หวาดกลัวก็ดีความไม่โอ้อวดตัวเองก็ดี การไม่เกิดความรำคาญเมื่อผู้อื่นมาซักถามขอความช่วยเหลือก็ดีหรือการพูดจาด้วย ปัญญาก็ดีมีความไม่ฟุ้งซ่าน ในจิตใจก็ดี สำรวมวาจา ในการพูดก็ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นความงดงามของชีวิตซึ่งก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่66นะในพระไตรปิฎกเล่มที่66นะก็มี ถ้อยคำนะที่ กล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าบุคคลนั้นแลนะเป็นผู้ไม่โกรธไม่สะดุ้งไม่โอ้อวดไม่มีความรำคาญพูดด้วยปัญญาไม่ฟุ้งซ่าน สำรวมวาจานี้เป็นความดีเป็นความงดงามของชีวิตหรือในคาใดที่แบบว่า ทำดีแล้วไม่ได้ดีมันก็อาจจะเป็นกรรมเก่านะหรือในชาตินี้เราทำไม่ดีเราก็เลยได้รับผลไม่ดีมันก็เกิดจากกรรมนะก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เหมือนกันว่าทุกข์นั้นเกิดเพราะกรรมเป็นปัจจัยนะ ก็จะมีถ้อยคำว่าทุกข์ ทั้งปวงอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมเกิดเพราะมีกรรม เป็นปัจจัย มีกรรมเป็นปัจจัย นะหรือความ รู้ยิ่งในคุณธรรมมีความไม่แข็งกระด้างนะ ก็เป็นความงดงามของชีวิตนะ ก็มีอยู่ในถ้อยคำในพระไตรปิฎกเล่มที่66นี้นะว่า ผู้รู้ยิ่งในคุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นภายในหรือภายนอกไม่พึงทำความแข็งกระด้างด้วยคุณธรรมนั้นเพราะการทำความแข็งกระด้างนั้น นะอันผู้สงบทั้งหลายไม่กล่าวว่าเป็นความดับกิเลสคือถ้าเรามีความแข็งกระด้างมันก็ไม่เป็นการดับกิเลสเหมือนเป็นการหลงตัวเอง นะหลงตัวเองว่าซึ่งการหลงตัวเองมันไม่ใช่สิ่งที่ ดีงาม นะเพราะนั้น ในการดำรงชีวิตนะ ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นะได้พบพุทธศาสนา ได้เข้าใจ ซาบซึ้งถึงหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ ที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในปัจฉิมโอวาทว่า ให้ภิกษุเนี่ย ยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะเพราะนั้นการทำเพื่อประโยชน์ตนเพื่อประโยชน์ผู้อื่น นะถือว่าเป็นหน้าที่ของมนุษย์นะที่ จะนำชีวิตมนุษย์ผู้นั้นเนี่ยไปสู่ ความดีงามเพราะว่า มนุษย์นั้นเนี่ยก็ มาจากธรรมชาตินะเพราะนั้นเราก็นำวิถีชีวิตเราเข้าไปสู่ธรรมชาติ ไปชื่นชมธรรมชาติไปสัมผัสธรรมชาติ นะยินดีกับธรรมชาตินะมีความรู้สึก ยินดีกับสิ่งแวดล้อมกับชีวิตที่จะใส่ใจและเข้าใจ นะ ในธรรมชาติทั้งหลายนะ มีความปิติยินดีเบิกบานในหน้าที่การงานของตน นะมีความ เมื่อเข้าไปในป่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระสาวกจะนิยมการเข้าป่าไปอยู่ป่า ก็จะเกิดความดื่มด่ำกับเสียงของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเสียงของลมพัด เสียงของใบไม้ไหวหรือแม้แต่เสียงของแมลง นะนี่คือความงดงามของ ชีวิตนะเป็น ความลึกซึ้งนะของธรรมชาติที่มัน ควบคู่มากับ ชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้นความสงบภายในก็ดี นะความสงบภายในจิตใจของเราก็ดีความเป็นผู้มี ปัญญารู้ผิดชอบชั่วดีก็ดี การหยั่งรู้ในหลักธรรมคำสอน นะความเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์ นะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้ มีความสงบระงับ ต่างๆนะมีใจเมตตากรุณามีความรักที่จะให้ นะไม่ หวั่นไหว ต่อโลกธรรมแปดทั้งหลายทั้งปวง พูดจาในสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะก็ เป็นสัมมาวาจามีความสำรวมในวาจามีจิตใจที่ เบิกบานแจ่มใสสงบเยือกเย็นไม่กวัดแกว่งไม่สะดุ้งหวาดกลัว นะ เพราะความหมดจดในความสำรวมเนี่ยเป็นสิ่งที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนกับพระสาวกทั้งหลายถึงความสำรวมใน กายวาจาใจนะ พึงพิจารณาถึงความเข้าใจของชีวิตของการสิ้นไปของชีวิตนะที่เราจะไม่หวั่นไหว นะถึง ความที่จะต้องดับสูญไปของชีวิตนะเพราะว่าสังขารทั้งรวย สังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยมันไม่เที่ยงนะเพราะนั้น การไม่สะดุ้งในเวลาที่เราจะสิ้นชีวิตนั้นเนี่ยนะก็ทำให้จิตสุดท้ายของเรานั้นเนี่ยมีความเข้าใจมีความเบิกบานเราก็จะไปสู่ใน ภพภูมิที่ ดีงามเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้นในเรื่องราวของพระไตรปิฎกใน3เล่มนี้ที่พระองค์ทรงตรัสว่าผู้กำหนดรู้สัญญาแล้วไม่เข้าไปติดในความยึดถือเป็นผู้ถอนลูกศรเสร็จแล้วเป็นผู้ไม่ประมาท นะก็ย่อมไม่หวังในโลกนี้และโลกหน้าหรือความวิวาทกันเกิดแล้วในหมู่คณะนะความยินดีความยินร้ายมันก็เกิดในการวิวาทนั้นใครชนะมันก็ดีใจใครแพ้มันก็เสียใจเพราะฉะนั้นบุคคลเห็นโทษนี้แล้วของการทะเลาะวิวาทก็พึงที่จะ ระงับเสียนะใช้ความมีเมตตาเพราะว่าในหมู่การทะเลาะวิวาทขัดแย้งความสรรเสริญมันจะไม่เกิดมีขึ้น หรือถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่66เรื่องราวของการเป็น ผู้รู้ยิ่งในคุณธรรมนะ ไม่ทำความแข็งกระด้างนะ หรือความเข้าใจในกฎแห่งกรรมนะว่าทุกข์มันเกิดจากกรรมเป็นปัจจัยนะหรือ สิ่งที่พระองค์ทรง ตรัสสอนในเรื่องของความไม่โกรธไม่สะดุ้งไม่โอ้อวดไม่รำคาญพูดจาด้วยปัญญาไม่ฟุ้งซ่านหรือสำรวมในวาจาเหล่านี้เป็นต้นหรือแม้แต่ในพระไตรปิฎกเล่มที่67นะก็จะเป็นเรื่องราวของความเป็นอิสระนะที่พระองค์ ทรงตรัสถึง ความเป็น อิสระนะเช่นเนื้อในป่าเนื้อที่เขาบอกว่าเนื้อคือพวกสัตว์ทั้งหลายอ่ะเก้งกวางทั้งนั้นอ่ะเสือดาวช้างเชิงทั้งหลายถ้าไม่อยู่เป็นอิสระไม่ได้ถูกผูกมัดหรือแม้แต่วัวกระทิง ราชสีห์ทั้งหลายไม่ได้ถูกขังในกรงเนี่ยอยู่ในป่ามันก็สามารถที่จะไปหากินได้ตามปรารถนาฉันใดเนี่ยนรชนผู้รู้แจ้งนะมุ่งถึงความประพฤติ ตามความพอใจของตนอิสระอยู่ในป่าก็ตามหรืออยู่ใน สังคมก็ตามก็พึงดำเนินไปผู้เดียวเหมือนนรราชนำนั้นการ ประพฤติปฏิบัติด้วยความวิเวกนะการปลีกวิเวกการไปอยู่แต่เพียงผู้เดียวผู้ดูเพื่อดูใจตัวเอง นี่แหละคือความงดงามของชีวิตประดุจเนื้อ คือสัตว์ในป่าเนื้อคือสัตว์ในป่าที่แบบไม่ได้ถูกขังนะไม่ได้ถูกผูกมัดก็อยู่เป็นอิสระไป หรือการคบมิตรที่พระองค์ก็ทรง ที่พระปัจเจกพุทธเจ้านะในพระไตรปิฎกเล่มที่67นะจะเป็นเรื่องราวของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งสองเรื่องเลยที่เมื่อกี้พี่กล่าวว่าเนื้อในป่าไม่ถูกผูกมัดไว้ก็ย่อมหากินไปตามความปรารถนาชั้นใด นรชนผู้รู้แจ้งมุ่งถึงความประพฤติตามความพอใจของตนก็พึงดำเนินไปผู้เดียวเหมือนนอราชนั้นเพราะแรดมันมีนอเดียวอยู่ข้างหน้าก็ไปคนเดียวนะอยู่กับความวิเวก นะหรือการสรรเสริญผู้ที่พร้อมนะด้วยศีลนะการคบหาสหายที่ประเสริฐกว่าหรือมีศีลเสมอตนพยายามที่จะไม่คบหากับคนพาลอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่67ที่เป็นคำตรัสของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะพระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือเป็นผู้เจ้าที่แบบว่าตรัสรู้โดยพระองค์เองแต่ว่าจะไม่ออกเผยแผ่ธรรมเป็นปัจเจกคือจะอยู่เป็นปัจเจกอะแต่ถ้าพระโคตมะพุทธเจ้าในสมัยเราเนี่ยนะเจ้าชายสิทธัตถะนี้เป็นพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็น บรรลุพระอรหันต์แล้วตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐอริยสัจสี่แล้วก็ออกเผยแผ่หลักธรรมประกาศคำสอนอันนี้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ถ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่คือบรรลุ เป็นพระเจ้าแต่ว่าไม่ได้ไปสอนใครเหล่านี้เป็นต้นนะ ก็จะมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ว่า พระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวว่าเราย่อมสรรเสริญสหายผู้ถึงพร้อมด้วยศีลขันธ์ คือถึงพร้อมด้วยศีลเป็นต้นโดยแท้ พึงคบหาสหายผู้ประเสริฐกว่าหรือผู้เสมอกันนะผู้มีศีลเสมอกันเหล่านี้เป็นต้นนะหรือในเรื่องราวของเนื้อในป่าที่ไม่ถูกผูกมัด นะมีความเป็นอิสระก็เช่นเดียวกับนรชนนะที่ประพฤติตนนะโดยอิสระนะ โดยถูกต้องต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ว่าพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวจึงกล่าวว่าเนื้อในป่าที่ไม่ถูกผูกมัดไว้ย่อมไปหากินตามความปรารถนาฉันใด นรชนผู้รู้แจ้งมุ่งถึงความประพฤติตามความพอใจของตน พึงดำเนิน ไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉะนั้นนะการไปสู่วิเวกการธุดงค์นะการไป สู่วิเวกเพื่อดูจิตดูใจ ตัวเราเองนะเพราะการธุดงค์นะมันก็เป็นการเรียนรู้นะของชีวิตเพื่อให้เกิดความ สงบในใจนะ แล้วก็เข้าใจถึงชีวิตได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าเข้าไปในป่า เห็นใบไม้ร่วงก็รู้ว่ามันเป็นธรรมดาของธรรมชาติที่ใบไม้ต้องร่วง หล่นหรือเหี่ยวแห้ง นะน้ำเยอะในหน้าฝน แต่น้ำน้อยนะเกิดแก่งหิน เป็นลำธารล่องแก่งในหน้าที่หมดฝนแล้วอะไรเหล่านี้เป็นต้นเพราะถ้าเกิดหน้าฝน น้ำมันก็จะเต็ม อย่างน้ำในเชียงใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพวกน้ำย่อยๆจากแม่น้ำปิงที่ไหลลงสู่แม่น้ำปิงเช่นแม่น้ำแม่แตงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย นะหรือแม่น้ำอื่นๆเนี่ยสายย่อยเนี่ย ก็ ตอนหน้าฝนก็น้ำมากน้ำแดงเพราะว่าน้ำไหลมาภูเขาชะล้างดิน ภูเขามาก็แดงแล้วก็สูงน้ำเชี่ยวกรากแต่ว่าพอหมดฝน น้ำก็น้อยลงแล้วก็ตะกอนต่างๆมันก็เริ่มแบบว่าตกตะกอนลงสู่พื้นดินเนี่ยน้ำจะใสมันจะสวยอย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่ามีเกาะแก่งเยอะเพราะว่าน้ำมันลดลงก็จะเป็นเกาะแก่งก็จะมีการล่องแก่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างประเทศซะเยอะที่มาล่องแก่งเพราะว่าหนึ่ง ล่องแก่งก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงสอง เราเองก็ชินตานะกับป่าไม้กับลำธารกับแก่ง แต่ฝรั่งซึ่ง อยู่ในเมืองที่เป็นหิมะ มันน้ำแข็งทั้งนั้นน่ะบางที มีรุ่นพี่ไป เที่ยวต่างประเทศลงมาในเฟซ นะ ที่รัสเซีย รถยังวิ่งบนทะเลสาบได้เลยเพราะทะเลสาบเป็นน้ำแข็ง นะหรือแม้แต่ใน ถ้าเป็นช่วง หิมะตกเนี่ยต้นไม้มันจะไม่มีใบเลยมีแต่กิ่งอย่างเดียว นะมันจะไม่เห็นใบไม่เห็นอะไรเพราะนั้นฝรั่งมาเห็นใบไม้ เต็มต้นเต็มป่าเขียวขจีเห็นน้ำเห็นแก่งโอ้เขาก็อยากเที่ยวอยากเล่นเห็นแดดแรงๆเนี่ยถอดเสื้อโอ้โหมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า work มากเหล่านี้เป็นต้นนี่ก็เป็นการเดินทางนะเพราะนั้นการเดินทางเป็นการเรียนรู้นะที่เป็นบทเรียนของชีวิต นะที่ มันทำให้เรามีความ ปิติสุขในใจได้ในการที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติได้สัมผัสกับ สายลมเย็นอ่อนเอื่อยๆหรือแม้แต่อากาศออกซิเจนที่บริสุทธิ์นะเพราะว่า ในป่า ก็จะมีออกซิเจนมากกว่าปกติเพราะว่าพืชเมื่อสังเคราะห์แสงแล้วเนี่ยก็จะดูดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะคาย ก๊าซออกซิเจนออกมา หายใจแล้วมันก็ จิตใจมันก็แบบเบิกบาน นะ แบบดีงามอ่ะมันบอกไม่ถูก แล้ว ประเทศไทยมันก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ไม่สูงเกินไปดอยอินทนนท์เราก็ประมาณ 2,700 เมตร แต่ถ้าเป็นทิเบตนะหรือเป็นเทือกเขาหิมาลัยซึ่งแบบมี ยอดเขาสูงตั้งแต่ 5,000 เมตรขึ้นไปเงี้ย 5,000 เมตร 6,000 เมตร 7,000 เมตรเนี่ยเรียกว่าเลนอากาศมันบางต้องใช้อากาศกระป๋องช่วยต้องใช้เครื่องหายใจช่วยเพราะว่าออกซิเจนมันเบาบางมากอ่ะมันความรู้สึกมันผิดกันตอนนั้นเพียงแค่ขอมีชีวิตรอดก็พอแล้วอ่ะเพราะนั้นโหคนไทยที่ไปปัก ธงไทยบนยอดเอเวอเรสต์ได้นี่ถือว่าสุดยอดเพราะมันเป็นอะไรที่ทั้งทรมานทั้งใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะน่าจะนับถึง1 ล้านบาทเลยทีเดียวเพราะมันต้องใช้ลูกหาบแล้วก็ต้องใช้ความทรหดอดทนทนความหนาวเย็นโหถึง 7,000 กว่าเมตรที่จะขึ้นไปอากาศก็น้อยนะ มันยากมากๆนะแต่มันก็เป็นความภูมิใจนี่คือความสุขของคนแต่ละคนนะที่ไม่เหมือนกัน นะศักยภาพสมรรถภาพของคนเนี่ยมันก็ แตกต่างกันไปเพราะนั้นเราก็พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราได้ผ่านพบในระหว่างทางไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่อยมีความสุขไม่ใช่เราก็ซึมซับกับความงดงามในระหว่างทาง พบปะผู้คนนะเห็นผู้คนเห็นสรรพสัตว์เห็นสุนัขเห็นแมวอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนี่คือความเบิกบานของชีวิตเป็นพลังแห่งความรักและความเมตตาที่ เราพึงมีต่อกันที่พระองค์ได้ทรงตรัส นะให้มนุษย์ มีความรักกันประดุจความรักของมารดาที่มีต่อบุตรเพราะความรักของมารดาที่มีต่อบุตรเนี่ยมันยิ่งใหญ่ หรือแม้แต่ความรักความกตัญญูของบุตรเองที่มีต่อพ่อแม่ ที่พระเวสสันดรได้กล่าวที่พี่พูดถึงเมื่อวานนี้ว่าพระเวสสันดร กล่าวกับพระเจ้าสัญชัยว่าที่พระเจ้าสัญชัยมาขอโทษพระเวสสันดรที่ขับท่านออกจาก เมืองสีพีท่านพระเวสสันดรก็ตรัสว่าโอ้เสด็จพ่อ ความทุกข์ของพ่อแม่หรือความทุกข์ของพี่น้อง ลูกก็สามารถที่จะสละชีวิตให้ได้ ฟังก็ ตื่นตันคืออ่านในพระไตรปิฎกเนี่ยมันจะซาบซึ้งเพราะว่ามันเป็นความละเอียด เป็นความละเอียดที่แบบเราไม่เคยได้ฟังได้อ่านมาจาก ในที่ไหนว่าถ้าปกติแล้วถ้าเป็นเรื่องราวนอกพระไตรปิฎกเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าสรุปออกมาเพราะว่ามัน เฉพาะเรื่องนึงก็เป็นร้อยๆหน้าหลายเป็นหลายร้อยหน้าหรือว่าอย่างที่แบบว่า กัณหาชาลีวิ่งไปหาแม่เห็นแม่วิ่งเข้าไปหาแม่เหมือนลูกโคเข้าไปหาแม่โค แล้วตัวพระนางมัทรีเองเห็นลูกด้วยความดีใจอยากจะเจอลูก ถึงกับน้ำนมไหลออกมาจาก พระถัง นี่คือความรัก งดงามเบิกบานของ พ่อแม่ที่มีต่อลูกหรือลูกที่มีต่อพ่อแม่เพราะฉะนั้นนี่ก็คือในเรื่องราวพระไตรปิฎกเล่มที่ 65 66 67 ว่าผู้ไม่ติดยึดถือความยึดมั่น ประดุจ ดึงลูกศรออกจากตัวนั้น มีจุดหมายไม่ประมาท เพื่อข้ามพ้น วัฏฏะสงสารอย่างง่ายดาย มีความเมตตาและความรัก ในผู้คนไม่วิวาททะเลาะหรือเบาะแว้ง เพราะ เกิดความเสียดแทงทุกแห่งหน พึงงดเว้นถ้อยคำขัดแย้ง ในบัดดล ความสรรเสริญจะไม่มีอยู่ในผู้คนขัดแย้งกัน พึงรู้ยิ่งในคุณธรรม ที่งามนักไม่แข็งกระด้าง สำรวมจัก ชื่นบานนั่น ทุกข์นั้นเกิดเพราะกรรมมีปัจจัยเช่นนี้พลัน ขอให้เรานั้น ไม่โกรธสะดุ้งกลัวในคาใดที่จะพูดจาทั้งหลายนั้นพึงพูดด้วยปัญญา ที่ดีพลันเป็นหนักหนา ไม่ฟุ้งซ่านในดวงจิต ที่มีมา ขอให้สำรวมวาจาอย่างมั่นคง แม้แต่ถ้อยคำของพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ทรงตรัสในเรื่องราวทุกแห่งหน ว่าสัตว์ในป่าไม่ถูกผูกมัดในบัดดล ย่อมมีความอิสระในตนอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับนรชนผู้รู้แจ้ง ประพฤติ สิ่งที่ดีงามเป็นหนักหนา คบผู้คนที่ประเสริฐหรือมีศีลเสมอกันเช่นนั้นนาย่อม นำพามาได้ซึ่งความ สุขใจความ สุข ที่เรากระทำต่อผู้อื่น จะบานชื่นในดวงจิตเช่นนี้นั่นมีจิตตระหนักรู้เช่นนี้พลันวิญญาณขันธ์สำคัญอย่างแน่นอน มีสภาวะ แห่งความรักและเมตตา เพื่อนำพา ความสุขทุกแห่งหน เพราะหน้าที่ของมนุษย์ทุกๆคน คือเพื่อประโยชน์ตนและผู้อื่นเช่นนี้นา ความสุขเล็กๆคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ ให้ความสำคัญไว้ย่อมดีเป็นหนักหนา นำวิถีชีวิตเข้าสู่ธรรมชาติที่มีมา ย่อมนำพาความเบิกบานในจิตใจ ใส่ใจและเข้าใจต่อผู้อื่น รับรู้ถึงความ มีปัญหาของเขานั่น อย่ารำคาญที่จะฟังเช่นนี้พันหากช่วยได้ก็ช่วยกันตามกำลัง นี่คือความรักอันลึกซึ้ง ที่ตาตึงมีคุณค่าเป็นหนักหนา ขอให้เรามีจิตเปี่ยมเมตตา จักนำพาชีวิตที่งดงามขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่65 66 67ในเรื่องราวของการไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวของการไม่ทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องราวของการไม่แข็งกระด้างในเรื่องราวของการเข้าใจในกฎแห่งกรรมในเรื่องราวของการไม่โกรธไม่สะดุ้งไม่โอ้อวด ไม่ฟุ้งซ่าน ในเรื่องราวของความประพฤติที่ดีงามในเรื่องราวของ การ คบ บัณฑิตผู้มีศีล เสมอกันขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยวิบากประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านท่านจะมีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมหวังมุ่งมา่ปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ที่หอพระไตรปิฎกเก่าแก่ด้านหลังของวัดดอนศรีสะอาดอำเภอเชียงดาวแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศล เจริญพร